มองอะไรไม่ค่อยเห็น ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เหมือนจะมีใบหน้าของไหมหลี่เต็มไปหมด เขาหวาดกลัวสุดขีดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เวลาล่วงไปจนเที่ยง ลมหายใจของช่อเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆ ภรรยาของเขารีบไปตามญาติพี่น้องเข้ามาช่วยเฝ้าดูอาการของช่อ แต่ก็ไม่มีใครช่วยอะไรช่อได้ จนในที่สุดเขาก็หมดลมหายใจ ญาติญาติต่างช่วยกันจัดพิธีงานศพให้ช่อ พวกเขาช่วยกันแต่งกายให้ช่อด้วยชุดสำหรับคนตาย เวลาล่วงเลยไปสู่วันที่สอง ป้าหัวกำลังร้องไห้อยู่ข้างร่างของช่อ แต่แล้วจู่ๆนางก็เหลือบไปมองที่ใบหน้าของช่อ นางตกใจสุดขีดกรีดร้องแล้วรีบวิ่งออกจากบ้านไป